มาพี่น้องมากินข้าวแลงกับครัวเฮียหนุ่ม มาเบิ่ง มาเบิ่งหม้อพี่ คั่วหนูขมครับ เอ้ย เบิ่ง คั่วหนูขม คั่วหนูขม สุกละ อันนี้เป็นก้อยหนูหวาย อุ่นใส่น้ำปลาแดกอุจุน้อยหนึ่งจังสิก้อย อ่ะ ตัวนี้สุกแล้ว
ซิมดูล่ะ
แซ่บแล้ว ระดับนี้ เอา นี่มาเบิ่งตัวนี้บาด อุ่นใส่น้ำปลาแดก เบิ่ง มาเบิ่งหนังเบิ่งเนื้อเพิ่น หนูหวายครับ เอ้ย สุดยอด ก้อยแซ่บๆ จักบาด เอาซิมก็ซิมเบิ่ง
หน้าตาเบิ่งคักๆ เนี่ย
ซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งสมหน้าตาก็ได้ เอา พูด หน้าตาอาหารหรือหน้าตาคน พี่
หน้าตาผู้ไทยเนี่ยเนาะ เอาซิมดูล่ะ
สุดยอด โอ้ย ซิม
มาข่อยซิมก็ได้ครับท่าน คันเจ้าบ่ซิมข่อยสิพิสูจน์ให้
ซิมก็แซ่บเนาะ
เอา ถ่ายเขาดูบาด ข่อยซิมดู
ฮอดเมืองแสน บ่ บ่ เอาละ เอาละ เอาละ
เอาเร็วเร็วเร็ว ข่อยซิมแน่ ข่อยอยากเข้าข่อยอยากเข้าคลิปเจ้า
ซิม บ้านป่า เอา
มันต้องซิมตอนตัว นึกถึงหัว
มันสร้างเฮ็ดแท้ ยังก็คือหน้านี้
ผมจนเห็นหูผึ้ง
สุดยอด